สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ หลังจากบุญรอดได้สูญเสียแม่ไปแล้ว เสร็จภารกิจของคุณแม่จบไปหมดทุกอย่างนะครับ ชีวิตคนเรานะครับ มันก็ต้องมีพบก็ต้องมีจากเป็นธรรมชาติของชีวิตครับ คนอยู่ก็สู้ต่อไป วันนี้บุญรอดพามาดูหัวหน้าโจยจอมโหดแล้วนะ งานบ่อหลวง ดูแต่คลิปของคนอื่น ว่าไปถึงไหนแล้ววันนี้บุญรอดกลับมานะครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับ เดี๋ยวเราดูความคืบหน้าบ่องานหลวงเป็นยังไง โอ้ทำไมมีแต่ขี้โคลนเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ ฝั่งนี้หัวหน้าโจย ฝั่งนู้นเจ้าคุณปูทำไมเจ้าคุณปูไม่ขยับล่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า เจ้าคุณปูเป็นอะไรเนี่ยทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้ ทำไมถึงไม่ตักล่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปสอบถามหัวหน้าโจยดีกว่า เนี่ยบุญรอดขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย ไปหาใกล้ๆดูดิ ว่าเป็นยังไงดูทางครับ คงจะวิ่งได้สบายแล้วแหละคล่องตัวแหละ หลายวันแล้วได้ข่าวมาลงงานหลวงได้กี่วันแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า 3-4 วันแล้วเลย อ่ะไปมันก็จะโยกโยกหน่อยนะ กล้องมันก็จะสั่นๆหน่อยโอ้ทางกันไปเป็นลูกระนาดเลยแสดงว่ายังมีความชื้นอยู่นะ ตัวไหนทางที่เป็นแบบคลื่นๆอย่างเงี้ยแสดงว่าข้างล่างมันยังชื้นอยู่ฮะ ถ้าตัวไหนมันไม่มีรอยนะคือว่าข้างล่างมันแข็งแล้ว ดูดิ หัวหน้าโจ้ยทำไมเอาแต่ขี้โคลนไปล่ะทำไมไม่ตักดินแห้งไปด้วย ดูดิเอาแต่ขี้โคลนออกไป งานนี้กระบะนี่ไม่ต้องพูดถึงเต็มไปด้วยคราบขี้โคลนครับ โอ้ดูทางดิแสดงว่าทางอยู่ตัวเนี่ยฝุ่นตลบอบอวนเลยฟุ้งเลย เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆดีกว่าไปดูหัวหน้าโจยเล่นขี้ดีกว่า ไม่ใช่ขี้คนนะครับขี้โคลน อ่ะบุญรอดมาถึงก็ใส่มุกแล้ว เจ้าต้านี่คงไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่แต่ในบ่อนี่แหละ ไปก็ดันกับเขาไม่ได้หรอกขี้โคลนอย่างเงี้ย แล้วมีปลาไหลเปล่าฮาต้า มีปลาไหลไหมครับสวัสดีครับ ได้ปลาไหลสักตัวไหม ไม่มีปลาไหลเลย เดี๋ยวเข้าไปหามันนะจ๊ะสวัสดีครับลูกพี่ หัวหน้ามีปลาไหลไหม
ฮะ
มีปลาไหลไหมครับ
โอ้ย มีแต่ขี้ตม
มีแต่ขี้ดม นี่ทำไมลอกเอาแค่ขี้โคลนไปล่ะ
ฮะ
ทำไมเอาแต่ขี้โคลนไปล่ะ
อ๋อนี่แท่งไปที่หลังครับ
ดินเทไปที่หลัง อ๋อวางหมากไปแล้ว แล้วเจ้าคุณปูไม่ไปจอดนู่นล่ะ
จอดไว้เท่ๆครับ
ขับสองคันเลยเปล่าคนเดียวอ่ะ
สองคันเลยเดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้นก็ขับเอาฝั่งนี้ก็แค่
เออ
กันคนละครึ่งไงครับ
คนละครึ่ง อ่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เอาครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับคุณน้าโจย
คนเราเจอกันทุกคนครับ
เจอกันใช่ขึ้นอยู่ว่าจะช้าจะเร็ว
ไม่รู้ว่าจะช้าหรือเร็วครับ
ครับถูกต้องครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ขวางทางการทำงานแล้วถอยออกดีกว่า เกะกะหัวหน้าโจย ก็บุญรอดก็ต้องขอขอบคุณนะ FC ทุกท่านครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ ที่บุญรอดลง YouTube ว่าแม่เสียนะขอบคุณมากครับ อย่างน้อยบุญรอดก็รู้แล้วว่ายังมี FC เป็นคอยเป็นกำลังใจให้กับบุญรอดในการสู้ต่อไปในชีวิต ดำเนินชีวิตต่อไปครับคนมีชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ คนจากไปแล้วเราก็มีแต่คิดถึงทำบุญให้ เหลือแต่ความทรงจำเหลือแต่ความดีที่เหลือฮะ โอ้ นี่ เรามาคุยกันต่อดีกว่าเรื่องหน้างานครับ โอ้ทำไมมีลูกชิ้นด้วยนะ แอบซื้อจากไหนมานะ ดูครับ ทีมงานก็หน้าเดิมๆไร้สังกัดโอ้ทะเลซ่าล็อกคองคอย เทพบุตรฟันล้อผมคงขับเหมือนเดิมมั้ง ช่วงนี้ก็ ยอมเปื้อนกันไปหน่อยนะ ขี้โคลนนี่มีประโยชน์นะครับ เสียอย่างเดียว รูปไม่งามจูไม่หอมครับแต่มีประโยชน์ เวลาแห้งขึ้นมานี่ไม่ต้องพูดถึงไปปลูกผักปลูกอะไรก็สวยนะบรรดาขี้โคลนนี่ดูหัวหน้าโจยเล่น โอ้ถากขี้โคลนไปก่อนแล้วค่อยเอาดินแห้ง โอ้ดินข้างล่างแข็งจริงๆครับดูดิ เต็มเอ๋เห็นไหมเห็นไหมอย่างที่บุญรอดพูดไม่มีผิดเลย ถ้ามันยังเป็นคลื่นระนาดอยู่นะแสดงว่าพื้นข้างล่างมันยังไม่แห้งดีนี่เสียงเจ้า คันสีเหลืองอารามนี่ ออนเลยร้องเลยลั่นเลยออดออดไปเลยฮะดูฮะ สังเกตเอาเลยครับถ้าพื้นเรียบๆอย่างเงี้ยแสดงว่าพื้นข้างล่างมันแข็งแต่ถ้าเป็นแบบหนืดๆเป็นลูกระนาดน่ะ ผมว่าแล้วผมมาถึงก็เจอเจ้าล็อกของโกยถอยชนแล้ว ดูนะดูนะดูอะ โอ้ยหนอคน มาถึงก็โดนแกล้งแล้ว อ้าวนี่ธงชาติอะไรเนี่ย โอ้เอาลูกมาด้วยเลย ฮะ นี่ด้วย เทพบุตรฟันล้อเอาลูกมาด้วย เอามาเล่นด้วย ปลาไหลไม่มีสักตัวเลยงานนี้ อ่ะ ถ้าตรงนี้ก็มีแต่ลื่นแหละ เห็นว่าหน้าโจยเคยบอกผมนะว่า เอาลงลึกไปอีก1.50 เมตรครับ ระดับ โอ้กี่คันเนี่ยวันนี้วิ่ง1 2 3 4 5 5 คัน ดูแล้วก็ น่าจะอีกสัก2 วันมั้ง ขี้โคลนนี่โอ้ดูกระบะทะเลซ่าเนี่ย โอ้โหเต็มไปด้วยคราบขี้โคลน คันอื่นเขายังสวยงามอยู่นะ หรือเขาไปฉีดล้างก็ไม่รู้ แต่รถบริษัททำไมมีแต่คราบเต็มไปหมดของเขายังไม่ค่อยเปื้อนเยอะเท่าไหร่ ดูดิแสดงว่า เอาไปจอดแล้วจอดเลยไม่ได้ล้างกันหรือว่ารองานเสร็จค่อยล้าง นี่ ถอยคู่กันเลยนะเอาอย่าอองห่างก่อนอองห่างก่อน ดูนะ ถอยก็จะชนเดินหน้าก็จะชน เดี๋ยววันหลังไม่ให้กู้หรอกนะ กู้อะไรกู้บุหรี่ดิ เจอหน้าบุญรอดไม่ได้ขอแต่บุหรี่ที่พระบุตรฟันหลอเนี่ยมองดูแล้ว น่าจะอีกสัก2 วันนะ บรรดาขี้โคลนเนี่ยหรือขี้ตมเนี่ยน่าจะหมดนะฮะ2 วันนี่น่าจะหมด ทีนี้ก็สบายแล้ว มีแต่ดินแห้งๆรถไถก็ เหนื่อยแล้วคราวนี้ ตอนนี้สบายอยู่เพราะว่าดันไม่ได้ พอเด็ด ปาดให้เขาอยู่เฉยๆอยู่ที่บ่อไปก็ไปดันไม่ได้ อยู่ เอาเข้าไป เล่นเข้าไปเล่นขี้โคลนเข้าไปแสดงว่าที่ลงนี่ไม่ต้องพูดถึงต้องกว้างแน่ พื้นที่ต้องกว้างแน่ไม่กว้างนี่เทขี้โคลนไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก ดูเอา ไปค่อยๆช้อนไปอย่าให้ไหลลงพื้นนะ นี่จะไหลลงพื้นแล้ว แบะแล้วโอ้ยกระเด็นแล้ว อย่างนี้ทำอะไรเคาะ ไม่หาไม้คอยแคะล่ะ เขย่าเอาอย่างเดียว ทีแรกผมว่าน่าจะมันนะ งานหลวงเนี่ยกว่าจะแต่งทางกว่าจะอยู่ตัวได้ ดูดิ เปิดทางกลางบ่อเลย ทีแรกนึกว่าจะขึ้นมุมนี้ ขึ้นซ้ายสุดเลยเอาเสียงใครหมดแรง เอาเจ้าทะเลซ่าหมดแรงแล้ว เอาถอยหลังมาถอยหลังมาดูนะเห็นไหม ตรงนั้นเลยเป็นจุดบอด ต้องหาวิธีแก้โดยด่วน ดูอะ เจ้าทะเลซ่าติดแล้ว นี่ อ้าวบืนเข้าไปบืนเข้าไป อย่ารอแป๊บหนึ่งอย่ารอแป๊บหนึ่ง เจ้าต้ากำลังไปช่วยดันแล้ว ถามว่าติดเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ พอประมาณ หนืดๆนี่นะครับนี่ออกตัวไปแล้วออกตัวไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วตรงนี้ทำไมไม่เอาออกเนี่ย เก็บเป็นเอาอนุสาวรีย์อะไรตรงกลางเนี่ยฮะ หรือขุดหลุมเอาดินแห้งขึ้นไปโปะเอาขี้โคลนลงมาเกาะกลางตรงนี้ นี่ เหลือแต่ตรงนั้นแหละจะหนืดหน่อย ไปแล้วก็เห็นมีวิ่งอยู่5 คันนี่นะฮะ ใกล้สบายแล้วงานหลวงคุณอาโจ้ยเรา ขี้โคลนน่าจะใกล้หมดแล้วบุญรอดตีให้อีก2 วันนะ หมดแน่ๆดูดิกำลังคลุกเคล้า เอาดินแห้งๆผสมนิดหน่อย เปลี่ยนฟันมุ้งกี้ยังอะ สงสัยยังไม่ได้เปลี่ยนแน่อ้าวอย่ามาเห็นไหมว่าแล้วเล่นแล้วหยอกแล้ว <laughs> ลืมไปว่าอยู่ใกล้ไม่ได้อันตรายขี้โคลน ไม่เข้าใกล้แล้วพอแล้ว ดูนะ สบายสบายรถวิ่ง5 คันตักแป๊บเดียว เปิดเพลงฟังเลยหัวหน้าโจ้ยเรา
ลงงานยังครับ
ชอบ ลงนะครับ
ไหน
เขาดินใต้
ได้
ครับ เดี๋ยวจะย้ายมานี่แหละ
ย้ายมาไหน
อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบก่อนครับกลับมานะบุญรอดกลับมาแล้วครับเพื่อนๆ ทีนี้จะได้ดูคลิปของบุญรอดให้จุจะใจไปเลย สำหรับคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ